สวัสดีครับ ช่อง บ้านนอกภูมิใจเสนอมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง แมลงหยังก็เลียว
เอิ้นว่า หนอนด้วงครับ
หนอนด้วงด้วงแบบใดมันคือไปสดลวดกินบักพร้าวได้
มัน ชื่อมันคือด้วงแรด
ด้วงแรดเนาะ
มันเป็นศัตรูพืชศัตรูบักพร้าวโดยตรงเลยครับ
โดยตรงเลย
บางคนอาจบ่ฮู้เดะนี่
มันมาแบบสะบักสะบอมได้เลียวนี่ คนนี้คือครับนี่คือเฮา นี่เอามารีวิวให้เบิ่งครับ มันสอยบักพร้าวลงมาเป็นหน่วยเบิ่นได้พี่น้อง นี่แหละซูมให้เบิ่งกันแบบจะๆนี่คือ ด้วงแรด
ด้วงแรดครับ
ด้วงแรดนี่ตอนนี้ปีกมันชำรุด โอ้บักพร้าวตายละบังบักพร้าว ทีนี้เราก็มาเบิ่งนะครับว่าบักพร้าวนี่ที่มันหล่นลงมาโดยธรรมชาตินี่
ทีนี้เราก็มาเบิ่งนะครับว่าบักพร้าวนี่ที่มันหล่นลงมาโดย
มันสิกินได้หรือบ่ได้ มื้อนี้เรามารีวิวบักพร้าวครับช่วงนี้กระแสบักพร้าวกำลังมาแรง บ้านนอกภูมิใจเสนอ ช่วงนี้พรีเซนเตอร์เขาก็ทำหน้าที่ หาทาง ปลดล็อก
เราสิพาเลยเด้อครับ
ปลดล็อกมันซะก่อน แล้วแต่ใส่เลยก็ได้ เฮาพาพิสูจน์อยู่แล้วเฮาพาพิสูจน์เฮาบ่ได้พาเผา เราจะมาลุ้นกันว่าข้างในนี่มารีวิวกันว่ามันจะกินได้หรือบ่ได้อันนี้คือ
มันนะครับมีตัวอิหยังออกมานะครับ
มันเป็นบักพร้าวที่มันหล่นลงมาตามธรรมชาติเห็นอยู่หนทางฮะโตอิหยังอะ
มีตัวอิหยังออกมาเลยครับ
โอ้มันมีโตยังวะเดี๋ยวเอาเฮามาเบิ่งกันว่าบักพร้าวที่มันหล่นอยู่ข้างทางนี่
มันนะครับมีตัว
มันมีโตยังออกมาบาดนี้เฮาสิมาเบิ่งกันว่ามันเป็นโตหยังเด้อเฮาบ่เคยเห็นตอนนี้สิมารีวิว
บ่แม่นภาพตัดต่อเด้อครับนี่
กล้าจับอยู่บ่เลียวเลียว
มันก็คือด้วง
คือดวงจับเขาเบิ่งไกลๆก็ดู
คือแมงค่ำ
จับเขาเบิ่งไกลๆก็ดูเอามาซูมใส่กล่องกันดู
เอาแนวมาขีบออกแม่พี่ มาแนวมาขีบออกให้แน่นี่
เอามาซูมใส่กล่องเบิ่งก่อน นี่ซูมเบิ่งนี่มันอยู่ไหนนี่โอ้มันจะออกจากหูเด้อครับพี่น้องนี่กล้องโฟกัสได้บ่นี่โอ้ นี่แหละอ่ะเบิ่งเอาประมาณนี้
นะครับวันวาเลนไทน์มื้อนี้
เดี๋ยว นะครับบัดนี้ออกมานี่เป็นตัวหยัง
มันยังบ่ตายเดะนี่
ยังบ่ตายกันบ่ยังจะเพิ่งขามันเดี๋ยวเอามาโชว์ก่อน
เฮ้ยมันแม่นอิหยังก่อน มันแอดๆนะ
แมงจีนูนบ่
บ่อันมันห้องอยู่กลางป่านี่
ตัวหยังอ่ะแม่นแมงข้ามบ่ โอ้ยมันสิเอา
จักจั่นนะแม่นอยู่บ่แต่ว่าหัวบ่แม่นเดะ คือกุดจี่
โอ้ยมันสิเป็นแมงข้ามล่ะนี่
ปีกคือมีเสียวสวย
ไอ้แมงกวงแมงกวง
เอ้าปีกคือเป็นแนวนี้
เอามันบ่ทันได้สมบูรณ์เนาะมันเฮาก็ บ่ออกมาเนาะ
ตัวอ่อนมันบ่นี่
ก็บ่ถึงกับอ่อนเนาะมันก็เริ่มแข็งแล้วแต่ว่ามันบ่สมบูรณ์แล้วนี่มันตกออกมาจากแรงกระแทกของบักพร้าวนะ
บ่
กับแรงที่เราสับพุ่นหั้นบ่จัก จั่งว่าปีกมันหักตั่ว
มันคือสิสามารถไปไข่ในนี่ได้เอ้าโอ้นี่ได้ปีกมัน
นั่นแล้วล่ะ
โอ
จั่งว่ามันถูก้สับแล้วว่าซั่น
ตัวอันนี้ล่ะไปจ่ออันหน่วยอันนี้ซั่น
ถูกสับ
แม่นบ่
เอาจะเบิ่งก่อนว่ามันจะมีอีกจักตัวบ่ ระวังมือเจ้าของเด้อ ตอนนี้เราก็ย้ายเข้ามาทางในแล้วเด้อครับพี่น้อง เนื่องจากแสงบ่เพียงพอ
เจ็บกันสนั่นแล้วว่างานนี้ อื้อหือ
โอ้
บัดลาวของข้าวเผา
กินได้บ่ครับพี่น้อง เบิ่งซอยเนี่ยนี่กินได้บ่นี่เอา
ตัวกินคือเหล่าหมักเนี่ย
แต่ว่าคันอยู่ในป่าจังว่าหิวตายนี่ ขอบอกกินได้ฮอดพู้นแหล้วฮอดแมง ข้ามนี่แหล้ว นี่
หมดบ่บัด
กินนู่น
ห้องตาแตก
โอ้แต่มันเกาะ
มันขึ้นไปแดกทำไมข้างบน
มันเข้าไปในหน่วยบักพร้าวเลย นี่
กำลังจัวกวนมันเป็นหูลงมา
ตัวนี้ว่าจากนี่สาเหตุที่เฮ็ดให้ขวดบักพร้าวตกลงมานี่
แม่นเพราะว่ามันนี่ หูมันลงมานี่เลยนี่
เดี๋ยวคือโปรเจกต์ออกแล้วเดี๋ยวสิขยายภาพให้มันใหญ่ขึ้นสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็ได้ทำการ ย้ายตัวดวงไดโนเรียวเนาะ
ดวง ยังดวงแรด
ดวงแรด
ดวงแรดมะพร้าว
ดวงแรด เราก็ได้ทำการมันบาดเจ็บนะหลังจากที่มันไปสอยบักพร้าวมาเป็นหน่วยเนี่ยเราก็ทำการเอามัน มาอยู่ในคอก ในปศุสัตว์ทำการพักฟื้น เดี๋ยวเราสิเฝ้าติดตามเบิ่งอาการมันต่อไปนะว่า มันสิ สามารถที่จะมีชีวิตรอด อยู่ต่อไปได้อีกจักมื้อนะเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวเราสิมารายงานให้ทราบในคลิปต่อไป จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อช่องบ้านนอกภูมิใจเสนอกดกระดิ่งจริงๆ <laughs> แม่นบ่เห็นหน้าผู้พากย์ก็ได้ นายแบบเราก็ ตามนั้น แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ